ผู้บังคับการเฉพาะกิจนราธิวาสนะคะก็ลงพื้นที่ให้กำลังใจกำลังพลค่ะที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสพร้อมสั่งการนะคะให้นำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นะคะทางด้านพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สิบห้าเดินทางให้กำลังใจกำลังพลที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จำนวนห้านายค่ะซึ่งบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการกองร้อยฐานพรานที่ สี่เก้าศูนย์ห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สี่สิบเก้า บริเวณคอสะพานข้ามแม่น้ำสายบุรีบ้านไอซือเระหมู่สามตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสขณะกลับจากภารกิจและนำกำลังพลที่เจ็บป่วยไปส่งโรงพยาบาลจะแนะแรงระเบิดทำให้รถยนต์ได้รับความเสียหายและก็มีกำลังพลบาดเจ็บห้านายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนะคะได้มีการซักถามอาการถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมทางมอบความห่วงใยและก็มอบกระเช้าเยี่ยมผู้ป่วยพร้อมเงินช่วยเหลือบำรุงขวัญแก่กำลังพลโดยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจได้เน้นย้ำข้อสั่งการของแม่ทัพภาคที่สี่ให้ทุกพื้นที่เพิ่มความระมัดระวังนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็นบทเรียนการปฏิบัติทุกภารกิจต้องไม่เกิดการสูญเสียแม้ในงานด้านธุรการก็ผิดพลาดไม่ได้การเดินทางก็ต้องมีหน่วยงานรักษาความปลอดภัยรักษาความปลอดภัยทุกเส้นทางและก็ประสานกำลังกับทุกภาคส่วนเพื่อรักษาความปลอดภัยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพิ่มมาตรการในการดูแลความปลอดภัยต่อเป้าหมายอ่อนแอสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนและก็มีการกำชับนะคะให้มีการเร่งรวบรวมพยานหลักฐานวัตถุต่างๆรวมถึงเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีพร้อมทางให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยขอความร่วมมือประชาชนนะคะหากพบเห็นสิ่งผิดปกติหรือมีหลักฐานก็สามารถแจ้งได้ที่หน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ